ใหม่น้ำพี่สอนอะไรน้อง
อ่าน้องพีสอนใหม่
ป๊อปปี้หน่อยพี่
แล้วเอามือไว้ตรงไหนบอกน้องสิเอามือไว้ตรงไหน
เอานิ้วโป้งไว้ตรงจมูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตรงนี้
น้ำมันยังไง
เทมปุระอแท็ก
เออได้ได้ได้
อีกคนนึงบอกพี่ฟ้ามาจับแมลงวันหน่อยครับ
เอาออกจะไปครับป๊า
ได้ครับ
เอาพี่เป็ดหล่นอายา พี่เป็ดตกพื้น
พี่เป็ด
น้ำมันอะไร
พี่เป็ดหาอัญญา อัญญาอยู่ไหน พี่เป็ดหาอัญญาไม่เจอแล้ว อัญญา
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้โห
เพราะเราไม่เคี้ยวค่ะแมลงวันก็มาสิ
อุ้ยเดี๋ยวแมลงวันเข้าปากเลย ใครไม่เคี้ยวข้าว
เคี้ยวด้วยสิครับ
เอาใหม่น้ำพี่สอนอะไรน้อง
อ่าน้องพีสอนใหม่
ป๊อปปี้หน่อยพี่
แล้วเอามือไว้ตรงไหนบอกน้องสิเอามือไว้ตรงไหน
เอานิ้วโป้งไว้ตรงจมูก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ตรงนี้
ไว้ตรงนี้
เอานิ้วโป้งไปจมูก
นี่เอาตรงนี้ไว้ตรงนี้
เอออันนี้ชี้ไว้ตรงจมูกบอกน้อง
น้องมาทำก่อนเร็ว
อัญญาเขาเรียนแบบพี่พีนะเขารักพี่พีมาก
เจ เรียนเปียโน
อัญญาอัญญาเอาพี่เป็ดมาโชว์พ่อซิพี่เป็ดของอัญญารักษาแล้วเอามาดูเร็ว
มีอะไรมีอะไรเพิ่มมาเร็วเร็ว
เขา มันมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงใครซ่อม
โอ้โหรีบเลย
โอ้ยโอ้ยลนเลยลนเลย
โอ้โหโอ้โหเร็วเร็วอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่เป็ดอยู่ไหนเอามาโชว์เร็ว
นู่นนู่นนู่นตรงนู้นนั่นไงอยู่ตรงนู้น
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอาให้ยาเอาให้ยาเร็ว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 ด่วนด่วนด่วน
มันเป็นยังไงเอามาให้พ่อดูเร็ว
มันมีอะไรเพิ่มมาเร็ว
มันมียังไงคะพูดด้วย
อ้าวขามันสั้นกว่าเดิม ถ้ามาเอามือมือรึมรึม
อัญญา พี่เป็ดของอัญญาใครซ่อมให้คะ
เฮิม ป้านุชป้านุช
ป้านุชทำอะไรให้คะ
เย็บเย็บ
เย็บอะไรคะ
ถ้ามาเอามือมือรึมรึม
อ่านด้วยกัน
รึมรึม
น้องพี่กินข้าวก่อนลูก
เย็บอะไรไหนโชว์พ่อก่อน เย็บตรงไหนคะ
รึมรึมไม่ได้ฉีดให้นอนนิดหนึ่ง
โอเค
น้องกินข้าวอยู่
น้องกินข้าวอยู่ลูก
อ่ะน้องกินข้าวให้เสร็จก่อน
ให้น้องกินเสร็จก่อน
อืม
ข้าวให้เสร็จก่อน
มาแล้ว
โอ้
อัญญา พี่เป็ดมีอะไรแล้วบอกพ่อซิพี่เป็ดมีอะไร อัญญา พี่เป็ดมีอะไร
มีขา
ไหนขอดูหน่อยสิ
อะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไหนขาพี่เป็ดโอ้โห
มันเป็นดอกทานตะวันลูกติดไว้บนหัวอย่างนี้
นี่ไง
มาเขาติดให้ดู
นี่ไง
เหมือนเราปลูกทานตะวันไว้บนผมไงน้องพี่
นี่ไง
แล้วมันก็โต
เถิงนะ
อุ้ยมีดอกทานตะวัน
เอาไปให้มามีดู